สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์พีรัชชัยครับ อาจารย์มีแนวทางสอนอบนมาให้ บอกว่าชนตัวเดียวครับนั่นก็คือ 1 ครับทุกท่าน จะมาไหมรอลุ้นกันครับงวดที่ผ่านมาหวยออก 171 ถ้า 1 มาเข้าหลักหน่วยอีกก็ 2 งวดติดนะครับทุกท่าน ก็ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่ใบนี้ครับ อาจารย์บอกว่าสั่งล็อกบนล่าง อาจารย์ให้แนวทางมาตัวเดียวครับนั่นก็คือ 7 ครับทุกท่าน วันที่ 16 ตุลา 2564 เพจเลขประมูลกองสลาก ตามนี้ครับแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของอาจารย์ท่านนี้ครับ ผมไปเจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชม อาจารย์จะมีแนวทางหลักร้อยมาให้ 4 ตัวครับ เห็นว่าเดินดีเนาะ งวดใหม่ครับจะอยู่ด้านล่างสุด อาจารย์มีแนวทางหลักร้อยมาให้ที่ 4 5 6 7 ครับทุกท่าน 4 5 6 7 อาจารย์ขีดเส้นใต้ 2 เส้นมาที่เลข 7 นะครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ ย้ำนะครับว่ายังไม่เคยลงให้มาก่อนเจอมา ตามนี้ครับแนวทางหลักร้อย ใบนี้จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางครับ เป็นแนวทางของแอดอาทิตย์ อาจารย์บอกว่าร้อยชนที่ 8 นะครับทุกท่าน สูตรของอาจารย์มีอยู่ 3 สูตรนะครับ สูตรแรกอาจารย์ทำได้ที่ 836 สูตรที่ 2 ครับก็จะ 890 สูตรที่ 3 845 ตรงกันที่ 8 ตัวเดียวครับ ตามนี้ครับแนวทางหลักร้อยของแอดอาทิตย์ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ชวโรจน์ครับ อาจารย์มีเลขเด่นมาให้2ตัว เด่นบนล่างครับ งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่างสุดครับ สูตรของอาจารย์ทำได้ที่ 1 กับ 2 ครับทุกท่าน 1 กับ 2 ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี 1 ที่เข้าครับ ก็เข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนเนาะ งวดใหม่ 1 2 ครับ แนวทางของแอดชาวโรจน์ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดพฤหัสครับอาจารย์มีเลขวิ่งไม้2ตัว งวดเก่าจะอยู่ด้านล่างครับทุกท่าน อาจารย์ให้มาที่0กับ1ปรากฏว่า1เข้านะครับเข้าบน งวดใหม่ครับ16ตุลา64อาจารย์ให้วิ่งมาที่2กับ1ครับทุกท่าน2กับ1จะมาไหมรอลุ้นกันครับ ใบนี้เป็นแนวทางของ แอดตีน้อยครับบนนอนมา สถิติก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับบางงวดก็มีเข้าล่างนะครับทุกท่าน อาจารย์จะมีเลขเด็ดมาให้บางงวดก็2ตัวบางงวดก็3ตัวครับ คุณผู้ชมชอบสถิติของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนำไปไล่เรียงกันดูได้นะครับ4งวดหลังสุดของอาจารย์ก็เข้า3นะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า7ครับ ก็คือใบนี้นะครับทุกท่านอาจารย์ให้7กับ9มา7ก็ไปบนครับทุกท่าน ถัดไปอีกครับ16กันยา 16/9 นะครับอาจารย์ให้มาที่0กับ5ปรากฏว่าก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทิศทางตัวเลขของอาจารย์ งวดใหม่คือใบนี้ครับ 16/10/64 แนวทางที่อาจารย์ให้มามี0กับ7ครับทุกท่าน0กับ7 7จะมาอีกไหมหรือว่า0จะมาอันนี้คุณผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูเนาะ แนวทางของแอดตีน้อยครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์คมนะครับทุกท่านเป็นข้อมูลเด่นบน4ตัวมาตัว งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับอาจารย์มีแนวทางไม่4ตัว จะมาบนหรือล่างอันนี้คุณผู้ชมลองนำไปเก็งกันดูเนาะ แนวทางงวดใหม่ครับ8147 8147งวดที่ผ่านๆมานี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับผมยังไม่เคยลงให้นะครับใบนี้ ตามนี้นะครับแนวทางของอาจารย์คม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับอาจารย์บอกว่าสูตรใหม่ด้วยนะครับทุกท่าน ถัดมาครับจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์พีรัชชัยเป็นคู่โต๊ดเงินล้าน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับหลังจากที่แนวทางของอาจารย์เดินมาน่าจะ 3-4 งวดติดนะครับทุกท่านเพิ่งมาหลุดงวดที่ผ่านมาเนาะ เรามาลุ้นกันครับว่างวดใหม่จะกลับมาเดินต่อไหม 16/10/64 คู่โต๊ดเงินล้านของอาจารย์ก็จะมีดังนี้ครับ มี 63 64 65 73 74 75 แล้วก็ 83 84 85 ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มล่างอาจารย์ก็มีแนวทางมาให้ทั้งหมด15ชุดด้วยกันครับ ชอบแนวทางของอาจารย์ก็ลองนำไปเก็งนำไปตัดกันดูนะครับอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์พีรัชชัย ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดวิมลครับเป็นข้อมูลรสน หลักร้อยอาจารย์ให้แนวทางมาที่4ครับทุกท่าน4นะครับเข้าใจว่าสูตรของอาจารย์จะมีอยู่3สูตรนะครับทุกท่าน ซึ่งตรงกันก็คือเลข4นะครับ10บนครับอาจารย์ให้มาที่5นะครับได้5มาตัวเดียว สูตรของอาจารย์ตรงกันที่5ตัวเดียวครับหลัก10บน มาดูแนวทางหลักหน่วยบนกันครับ สูตรของอาจารย์ตรงกันที่2ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของแอดวิมลรสนของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดลัดครับเป็นแนวทางเลขพวง อาจารย์ไม่ระบุอ๋ออาจารย์ระบุนะครับทุกท่านขออภัยบอกว่าเป็นข้อมูลบนนะครับ เลขวินเลขพวงที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมีอยู่5ตัวด้วยกันครับมี7 8 6 4 1ครับทุกท่าน7 8 6 4 1ตามนี้ครับคุณผู้ชมก็ลองนำไปจับกันดูเนาะเป็นแนวทางบนครับ ถัดมาเป็นแนวทาง10บนของแปะประมาณนี้ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างครับแนวทางหลัก10บนที่อาจารย์ให้มาก็มี0126ครับทุกท่าน0126งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี7ถัดไปอีกของอาจารย์มี3สถิติโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของแปะประมาณนี้ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางของแปะประมาณนี้นะครับ ใบนี้เป็นแนวทาง10หน่วยคงที่นะครับอาจารย์ก็ให้แนวทางเลขเด่นคงที่มาที่012379นะครับ012379ปรากฏว่างวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็มาทั้ง7มาทั้ง1นะครับ ถัดไปอีกหวยออก935ของอาจารย์ก็มี3นะครับที่เข้า งวดใหม่ก็เลขเดิมนะครับทุกท่าน012379คุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับแนวทาง10หน่วยบนคงที่ ถัดมาครับจะเป็น10ล่าง2สูตรชน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า8ครับหวยออก83 ถัดไปอีกครับงวดที่ออก 93590 ของอาจารย์ก็เข้า 9 นะครับหวยออก 90 ก็จะประมาณนี้ครับ งวดใหม่คือใบนี้ครับ10ล่าง2สูตรชน แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มี 0 2 4 8 9 ครับทุกท่าน 0 2 4 8 9 วันที่ชัดเจนนะครับ 16/10 ตามนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางของแปะประมาณนี้ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเก๋นะครับทุกท่านผมก็อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แอดเก๋เป็นข้อมูลหนุมานครับอาจารย์ให้แนวทาง หน่วยบนระยะสั้นมาครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มามีอยู่2ตัวด้วยกันมี0กับ5ครับคุณผู้ชม0กับ5สำคัญตรงนี้ครับอาจารย์บอกว่าทดลองสูตร ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดถา อาจารย์จะมีแนวทางเด่นล่างมาให้2สูตรนะครับ สูตรแรกก็จะอยู่ด้านล่างสุดครับ6 7 8 9 0 1 6 7 8 9 0 1 อาจารย์บอกว่ามา1ตัวครับ อีก1สูตรครับเด่นล่างสูตร1อาจารย์ให้แนวทางมาที่2 3 4 5 6 7ครับทุกท่าน2 3 4 5 6 7งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็มี3นะครับตรงนี้ หวยออก8 3อีก1สูตรครับของอาจารย์ก็มี3นะครับซึ่งตรงกันกับ2งวดเนาะ ซึ่งตรงกัน2สูตรนะครับทุกท่านขออภัยด้วยนะครับ งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างครับอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไป ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับแนวทางของแอดถา ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์วันชัยเป็นข้อมูลเด่นล่าง อาจารย์มีเลขเด่นมาให้5ตัวครับมี5 4 1 7 9 5 4 1 7 9เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี5 4 5 1 5 9 4 7แล้วก็49ครับทุกท่าน5 4 5 1 5 9 4 7 4 9ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์วันชัย มาต่อกันที่แนวทางของแอดมรกตครับเป็นข้อมูลล่างมาตัว อาจารย์มีเลขเด่นมาให้2ตัวครับนั่นก็คือ9กับ3ปรากฏว่าหวยออก17183เลข3ของอาจารย์ก็เข้านะครับใบนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับล่างมา1ตัวงวดใหม่อาจารย์ให้ตัวเดิมมานะครับทุกท่านสูตรของอาจารย์ทำได้ตัวเดิมนะครับนั่นก็คือ9กับ3ตามนี้ครับแนวทางของแอดมรกต ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ3จะมาอีกไหมหรือว่า9จะมา ตามนี้ครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเก๋อีกหนึ่งข้อมูลครับเป็นข้อมูลวิ่งล่างนะครับทุกท่านสถิติก็ตามที่เห็นเลยครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดล่าสุดครับก็คือใบฝั่งทางขวามือหวยออก17183ของอาจารย์หลุดไปนะครับทุกท่านไม่มี83เรามาดูงวดใหม่กันครับข้อมูลวิ่งล่างของอาจารย์งวดใหม่ อาจารย์ให้เด่น3มาครับทุกท่าน ตัวรองก็คือ2ครับ วิ่งล่างเด่น3รอง2ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดหวานครับผมเพิ่งลงให้งวดที่ผ่านมาก็คือใบใหญ่เลยนะครับ ใบนี้นะครับทุกท่านที่ผมลงให้งวดที่ผ่านมา อาจารย์มีแนวทางเด่นล่างให้3ตัวหนึ่งในนั้นมี8นะครับที่ติดมาด้วยหวยออก83ก็ผ่านนะครับเข้าอยู่เนาะ แต่สถิติของอาจารย์ก็เข้ามาเพียบเลยนะครับทุกท่าน เรามาดูงวดใหม่กันครับ งวดใหม่ก็คือใบเต็มใบใหญ่เลยนะครับ 16/10/64 เด่นล่างที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมี248ครับทุกท่าน248ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับแนวทางของแอดหวาน ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของหนูน้ำค่ะเป็นข้อมูลเด่นหน่วยล่างไม่เจอนานนะครับทุกท่านงวดนี้เจอก็นำมาฝากคุณผู้ชม จะเห็นว่าแนวทางที่อาจารย์ทำมาได้ก็เข้ามาเพียบเลยนะครับ งวดใหม่จะอยู่ด้านล่างสุดครับทุกท่าน แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มี5 956ครับทุกท่านครับ956ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับหลักหน่วยล่าง ตามนี้ครับแนวทางของหนูน้ำค่ะ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของหวยชุมแพอาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้3ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชมก็พิจารณาดูเอาเนาะ งวดใหม่เลขของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับมี94ด้านบน95ด้านล่าง เลขเด่นตรงนี้อาจารย์ให้แนวทางมาที่045อาจารย์ก็จับให้แล้วนะครับบอกว่าเน้น94 2ชุดของอาจารย์ก็94กับ95ครับทุกท่าน ตามนี้ครับใบนี้อาจารย์ทำสูตรมาได้แบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับ สูตรของอาจารย์ที่ทำมาได้ก็มี1929ครับทุกท่านที่อาจารย์ให้เด่นมานะครับ1929โดยรวมตรงนี้ก็1929 1020 ตามนี้ครับใบนี้ อีกหนึ่งใบก็คือใบนี้ครับทุกท่าน คล้ายๆกับใบแรกนะครับ อาจารย์บอกว่าเน้น 94 ก็ 94 กับ 95 ตามนี้ครับ แนวทางของหวยชุมแพ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดตอกิษณะเป็นข้อมูลล่างครับ อาจารย์ให้เลขเด่นมา 4 ตัวครับ มี 9 3 4 5 9 3 4 5 ตามนี้ครับแนวทางของแอดต่อกิษณะ เป็นแนวทางล่างนะครับทุกท่าน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของตามล็อก อาจารย์จะมีเลขเด่นล่างมาให้เลขขออภัยครับ หลักหน่วยล่างมาให้3ตัว3ตัวนะครับ แล้วอาจารย์ก็จะจับคู่มาให้ด้วยนะครับทุกท่าน ผมเพิ่งลงให้งวดแรกก็คืองวดนี้ครับ เจอมา 16 ตุลาก็นำมาฝากคุณผู้ชม เลขเด่นที่อาจารย์ให้มามี 759 เลขชุดก็จะอยู่ถัดไปนะครับ มีทั้งหมด 9 ชุดด้วยกัน คุณผู้ชมชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แนวทางของอาจารย์ก็เข้ามา 2-3 งวดแล้วล่ะครับทุกท่าน ตามนี้นะครับ บอกก่อนนะครับว่ายังไม่เคยลงให้ ตามนี้ครับ แนวทางหลักหน่วยล่างของอาจารย์ตามล็อก ถัดมาจะเป็นแนวทางของหวยเทวดา ใบนี้ก็ยังไม่เคยลงให้นะครับ เจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชม อาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้3ตัว ใบเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี 3 กับ 8 ที่มานะครับหวยออก 8 3 ล่าง ถ้าเป็นเลขเด่นบนล่าง 7 ก็จะติดมาด้วยนะครับหวยออก 17183 เนาะ งวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือเลยครับ 16/10/64 เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี 864 ครับทุกท่าน 864 ตามนี้ครับแนวทางของหวยเทวดา ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับ สวัสดีครับ